โรงแรมนี้ชื่อว่าโรงแรม Le Méridien Samui นะครับผม อันนี้เป็นนางแบบขออนุญาตแม่หรือยังเนี่ยฮะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงห้องนะครับ ห้องสุดพิเศษของแม่อีเกิลเจรินีนะครับ ซึ่งโรงแรมนี้ชื่อว่าโรงแรม Le Méridien Samui นะครับผมอยู่ที่
หาด
หาดละไมครับผมอยู่ที่
ละไม
2107 ไม่ได้ใบ้หวยนะครับ ถ้ามี
งวดนี้ก็สามตัวตรงค่ะ
โชคก็ ซื้อเลย โอเค
นำเที่ยว
โอเคครับ ครับผมอันนี้นะครับทางเข้านะครับ เราจะมาดูว่าความ VIP ของห้องเป็นไงบ้างครับ ซ้ายมือก็จะเป็น อันนี้เป็นตู้เก็บตู้เย็นนะครับผม
ไฮโซมาก
อันนี้ แล้วก็มีเครื่องทำกาแฟ อันนี้ฝรั่งเศสนะครับผมภาษาฝรั่งเศสนะครับโอ้โห ตรงนี้จุดไฮไลท์ครับผม อันนี้มันคือสระว่ายน้ำส่วนตัวอยู่ในห้อง มีอ่างด้วย โอ้โห อันนี้ก็มีแบบ ลงน้ำแล้วนะครับ เราก็จะมาเนี่ยนอนตากแดดนะครับผมตรงนี้อ่างคุชชี่นะครับ ผม อันนี้ลงได้ประมาณ2คนครับ <laughs> ลงได้2คนครับ ถ้ามาเป็นคู่ก็ดีเลย
เดี๋ยวแม่จะเปิดห้องให้มึงมาลงกันสองคนเลยสบาย
โอ้โห
2 ชั่วโมงพอไหม
โอ้ยสุดยอดเลย
สุดยอดเลยนะครับ
เล็กๆไม่ค่ะ ของเรา
เล็กๆไม่ใหญ่ๆเราทำ
ระดับ VIP สุดๆ
ให้มาทิพย์กับเพชรมาวิ่งแก้ผ้าไล่กันโอเคป่ะ
อันนี้เป็นห้องที่
โน่นอันนี้อ่าง
โคตรโคตร VIP สำหรับแม่อีเกิลของเรานะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะเผยแพร่ออกไปสู่โลกภายนอกนะครับ
ดูห้องอาบน้ำก่อนลงสระ
<laughs> นะครับ โอ้โห คือแบบเดี๋ยวนะครับดูกันนะครับ
ตัว
อันนี้ คือแบบส่วนตัวคลาสสิกแบบรวมทุกอย่างเลยนะครับ สวยงามนะฮะ มี นะฮะ ถ้ามีปัญหาอะไรก็สามารถโทรหาเบอร์ศูนย์ได้เลยนะครับผม อันนี้ก็คือเหมาะสำหรับแบบมาฮันนีมูนก็ได้ครับ ครอบครัว2คนก็ได้ครับ เรามาเข้าห้องครับ ประตูนี้ประตูเล็กๆครับ
ใช้คีย์การ์ดไหมคะ
อันนี้ไม่ต้องใช้ครับผม แต่ว่ามันล็อกข้างในนะฮะ
ไม่ได้ค่ะ
ต้องไปเข้าคีย์การ์ดตรงนู้นค่ะ
โอเค เราจะเดินพา ชมนะครับ
safety ระดับปลอดภัยนะคะ
คือแบบ
นี่ค่ะ
พนักงานโรงแรมเขาบอกว่าประตูเนี่ย เวลาที่ จะเปิดเนี่ยก็ต้องสแกน เวลาที่จะล็อกก็ต้องสแกนเหมือนกัน ล็อกครับ โอ้โห Welcome gift นะครับ อันนี้คือเขาทราบมาว่าแม่อีเกิลของเรานะครับ มาคนเดียวนะฮะ ก็เลยจัดให้1เซตเลยครับผม มีอะไรบ้างนะ มี waterproof dry bag ก็คืออันนี้มันเป็นกระเป๋ากันน้ำนะครับผม แล้วก็จะ <laughs> มี snack ด้วยครับ อันนี้ก็เป็น อะไรก็ไม่รู้อ่านเอาเองนะครับผม ดอกไม้นะครับ สวยงามอันนี้คือ welcome นะครับ คือเข้ามาแล้วรู้สึกแบบสดชื่นแบบผ่อนคลายเลยทีเดียวนะครับ ของโรงแรม Le Méridien Samui นะครับ สุดยอดเลยครับ คือเอาง่ายๆคือแบบถ้าเราพูดถึงราคาห้องเนาะก็ไปเช็คเอาเองนะครับผมว่าเท่าไหร่ แต่ว่าอยากจะบอกว่าถ้าได้มานอนนะครับ ก็คือ ไม่อยากนอน อยากแบบเดินชมแบบนี้ฮะ
ถ่ายรูปยังไม่ครบเลย ถ่ายรูปยังไม่ครบเลยแม่เดินยังไม่กล้าทำตรงไหนช้ำเลยอ่ะ
ใช่ นะครับ คือทุกอย่างดูประณีตไปหมดเลยนะครับผม อันนี้เป็นนางแบบขออนุญาตแม่หรือยังเนี่ยฮะ <laughs> นางแบบนะครับ อันนี้เป็นรูปลิงที่ทำมาจาก
ยังไม่ได้ถ่าย
<laughs> แม่ น่ารักมากเลยอ่ะ
ไม่มีขายด้วยนะ เดี๋ยวพี่ติดไว้เวลาพี่
<laughs> น่ารักมากเลย
ไม่ให้รบกวนพี่อะที่ซาลอนเนี่ย
ลิงลิงลิงโอ้ย
จุจุ ลิงมันพูดยังไงคะนี่ลิงมันทำปากยังไง บอกว่าเงียบเงียบ
เงียบเงียบฉันจะพักผ่อนฉันทำงานมาฉันต้องพักผ่อน
ใช่เหรอ
มานี้ปิดนะปิดทุกอย่างพักผ่อนอย่างเดียวนะครับ
ปิดวาจา
ใช่ <laughs> ไม่พูดทำอย่างเดียวนะครับ
ถ่ายให้แม่ด้วย แม่แม่ไปแม่
โอเค
แล้วก็นี่
ตอนนี้คือจะบอกว่าตื่นเต้นแบบแอร์เย็นมากแต่ว่าพิธีกรคือเหงื่อโซกครับผม
อันนี้ชอบมากเลยค่ะเดี๋ยวจะซื้อกลับไปที่ซาลอนนะคะเพราะว่าเป็นรูปลิงน้อยค่ะ
ชอบชอบชอบ โอเคโอเค
จุ๊ๆนะคะ
อยู่ที่ซาลอนดวงใจ PGS Family
เขาบอกว่าอย่าพูดเยอะแต่ให้ลงมือทำค่ะ
โอเคโอเค
สโลแกน
สโลแกนนะครับ
คำว่าเวลาเข้า
เล็กๆไม่ใหญ่ๆเราทำนะครับผม
ใช่แม่ทำค่ะแบบนั้นอ่ะ
โอ้โหแม่อันนี้คือนางแบบระดับ
โหยหนึ่งสองสาม
วกวกอีกทีหนึ่งครับผม
โอเคแม่หนึ่ง
โอเคครับก็
สวยมาก
ขอประมาณนี้ก่อนครับ อันนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าลืมนะฮะตู้เสื้อผ้าเปิดไปก็ไฟก็ติดอัตโนมัติเลยนะครับ อันนี้ก็คือ มองจากห้องนอนนะก็จะเจอเป็นบรรยากาศเป็นสระว่ายน้ำส่วนตัวแล้วก็อ่างคุชินะครับเนาะดูแบบไฮโซมากก็คือสไตล์เขาแบบจะออกแนวจีนนิดๆแบบผสมอะเนาะผมพูดไม่ถูกเหมือนกันนะครับโอเค
บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันอีก 3 วันอยู่ทั้งหมด 4วันค่ะที่
bye bye ครับ เดี๋ยวเจอกันอีก สัก ทุกคน bye bye หน่อยสาวสวยๆ
บ๊ายบา
โอ้ยสวยมากสวยมากสุดยอดเลย
ย ความ VIP นะคะ ที่นายประธานจัดให้
แล้วเจอกันนะครับ
แล้วเจอกันนะคะ
ธรรมดาไม่ VIP เรานะครับ โอเค